สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ช่องของยายสำราญย่านผัวนะคะ ทุกคนโดยยายหน่อยสำราญนี่แหละค่ะ เรามาทำภารกิจที่ทุ่งนาค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็เดินไปตามคลองนาเนาะ เดินไปตามคลอง น้ำ คลองห้วยคลองสาธารณประโยชน์นี่แหละค่ะทุกคนค่ะ นี่คือคูคลองแต่ว่าทำเป็นถนนเนาะ เดินไปค่ะ เดินไปจะพาเพื่อนๆเราจะพาเพื่อนๆไปดูบ่อปลาค่ะทุกคน <laughs> โอ้ทุกคนดูต้นนี้สวยไหม สวยไหมคะต้นต้นต้นกระถินนรงค์เนาะดอกเขาก็สวยนะคะ ทุกคนดู ดอกก็สวยเหมือนกันนะ ต้นสูงมากเลยค่ะเพื่อนๆดู ต้นกระถินนรงค์ค่ะ โอ้เขาจะเอาแก้วมังกรมาปลูกด้วยค่ะเพื่อนๆดูแก้วมังกรสิคะกำลังขึ้นเลยค่ะ แก้วมังกรด้วย กำลังเดินไปค่ะทุกคนค่ะ ใครอยู่ ว่างๆเบื่อเบื่อเซ็งๆ พามาดูบรรยากาศที่ทุ่งนากับยายสำราญเด้อ ดูสิคะต้นแก้วมังกรมันขึ้นได้สูงขนาดนี้เลยนะ เขาเจ้าก็มัดไปอยู่ <laughs> เพื่อนๆดูทุ่งนาเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นข้าวใหญ่เด้อไม่ใช่ข้าว ไม่ใช่ข้าวที่เกี่ยวเร็วอ่ะเขาเรียกข้าวใหญ่เนาะ <laughs> เป็นข้าวเหนียวใหญ่เป็นข้าวข้าวมะลิอะเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นข้าวเจ้ากขสิบห้าเนี่ยจะจะเกี่ยวแล้ว อันนี้เป็นข้าวข้าวใหญ่ค่ะ เรากำลังเดินไปค่ะ ตามคลองนี่แหละค่ะ ทุกคนดูผักกระเฉดสวยงามมาก ทุกคนดูผักกระเฉดค่ะ ดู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  <laughs> โอ้ยเรามาปีที่แล้วไม่เยอะขนาดนี้นะ มีเป็นบางส่วนบางเสี้ยวนะ แต่ว่าเรามาปีนี้โอ้โหแทบจะมองไม่เห็นน้ำเลยค่ะเพื่อนๆดูทำไมโอ้เขาเจริญเติบโตเนาะแสดงว่าไม่ไม่มีใครรื้อคลองเลยเนาะ ไม่มีใครรื้อผักมา หาปลาหว่านแหหรือว่าอะไรเลยเหรอเนี่ย ทำไมมันโอ้โห ผักกระเฉดเต็มหมดคลองหมดเลยค่ะทุกเพื่อนดูดูสวย ดอกสวยๆเลยจ้ะ โอ้ทุ่งข้าวก็งามงามค่ะ ทุ่งข้าวก็งามๆนะคะทุกคน โอ้แดดเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แดดเหมือนกันนะเนี่ย แล้วยายสำราญจะพาไปดูค่ะ ดูทุ่งนาทุ่งข้าว ใครไม่มีนาใครอยู่ในเมืองไม่ได้มีโอกาสได้เห็นข้าวก็ดูกับเราเด้อ เราจะถ่ายให้ดูเนี่ย ตรงบริเวณนี้โซนนี้นาเขาเจ้างามงามค่ะเพื่อน ข้าวงามมากเลยนะ ข้าวงามมากเลย โอ้ย เด็กเราเดินไปถึงโน่นแล้วค่ะ เด็กเรา เราก็มัวแต่เดิน เออระเหยลอยลมลอยชายอยู่เนี่ยค่ะ ดูวิวทิวทัศน์อยู่ โอ้ผักกระเฉดแหม ทำไมมันสวยงามอย่างนี้ดอกก็เหลืองสวยมากเลยค่ะ แต่ว่า มันจะทำให้คลองตื้นเขินนะเนี่ยทำไมมีการรื้อทิ้งอ่ะ เพื่อนๆดูข้าวสิ ทำไมถึงงามอย่างนี้เพื่อนๆดูข้าวเขา เพื่อนๆว่างามไหม อุ้ยออนซอนค่ะ ถึงจะเป็นถึงจะไม่ใช่ของเราเป็นของคนอื่นนะแต่เราก็ออนซอนค่ะ ดูสิคะมีแต่รวงใหญ่ใหญ่ค่ะ ดูใกล้ๆไหม ดูใกล้ๆไหมคะ ดูสิคะเนี่ยมีแต่รวงใหญ่ๆเลยนะ อุ้ย เป็นแต่ออนซอนค่ะดูดูมีแต่มีแต่รวงใหญ่ๆอย่างนั้นเลยค่ะทุกคนดู ดูสิคะอุ้ยสุดลูกหูลูกตา งามมากค่ะพามาชมนาข้าวงามๆโดยเฉพาะนะเนี่ย อุ้ยทำไมมันงามอย่างนี้ ออนซอนค่ะเพื่อนๆค่ะออนซอน งามจริงๆงามจริงๆ <laughs> งามจริงๆค่ะอ้าวทำไมมองไม่เห็นกันละ โอ้ลูกพี่เราเดินนำหน้าไม่รอเราเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่รอเราเลย โอ้ต้นยูคาปลูกอยู่ข้างห้วยนะคะ อีโตมาก็ได้ตัดขายตัดทำฐานทำอะไรดีค่ะ โอ้ออนซอนออนซอน ออนซอนข้าวค่ะ ออนซอนข้าว ข้าวงามๆเราก็ออนซอน เราก็คนทำนาเนาะ เห็นข้าวงามๆก็ดีใจกับเขา เรากำลังจะเดินไปดูบ่อปลาค่ะเพื่อนๆบ่อปลาอยู่ตรงโน้นค่ะ คือจะเล่าให้ฟังว่าโดยอาชีพของยายสำราญนี่เป็นคนขายปลาเนาะ ช่วงตั้งแต่เดือนพฤษภา ถึงเอ่อ ต้นเดือนตุลาเนี่ยค่ะพฤษภาถึงต้นเดือนตุลาเนี่ยเราก็ขายปลา เอ่อรับซื้อปลาขายหมายความว่าเราซื้อปลาขายปลาน็อกเนาะ เป็นปลาที่เราเอ่อขายอยู่ที่ตลาดนะในช่วงนั้นน่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยถึงเมษาพฤษภาเนี่ยเราจะมีอาชีพคือเล่าให้ฟัง หาเหมาบ่อปลาค่ะ เป็นอาชีพที่พ่อเราทำมาตั้งแต่เราเป็นเด็กเนาะ เราก็ทำต่อ <laughs> ก็เนี่ยค่ะเป็นอาชีพที่ สุจริตนะ ทำก็ได้กินไม่ทำก็ไม่ได้กินค่ะ หาเหมาบ่อปลาตามท้องไร่ท้องนาได้เลยค่ะแต่วันนี้เรามีสัญญาใจกับเจ้าของบ่อเนาะว่า ให้มาดูบ่อปลาหน่อยเราก็เลยมาค่ะ มาดูกันตั้งแต่ข้าวยังไม่เกี่ยวนี่แหละ จะได้ดูจะได้รู้จะได้เห็นไง ว่าข้าวงามไหมน้ำเยอะไหม ปลาเป็นยังไงบ้างคร่าวๆค่ะ ไม่ไม่รู้ชัดแต่มาคร่าวๆมาดูนั่นไงค่ะถึงบ่อแล้ว ทำไมกลับเร็วล่ะ ถึงบ่อแล้วค่ะเพื่อนๆให้ดูบ่อแป๊บนึง ให้ดูบ่อแป๊บนึงนะ โอ้ที่หน้าบ่อมีเตาถ่านด้วย สองเตาเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่ค่ะบ่อที่เรามาดู ข้าวเขายังไม่ได้เกี่ยวนะ นี่ค่ะข้าวเขาก็งามงามอยู่ยังไม่ได้เกี่ยวค่ะ เจ้าของบอกว่ามาดูหน่อยอ่ะก็มาดูให้ ดูคร่าวๆดูคร่าวๆค่ะนี่แหละค่ะบ่อที่เรามาดู ให้ดูคร่าวๆนะคะเพื่อนๆมาดูบ่อปลาแบบคร่าวๆค่ะ นี่แหละค่ะ อีกสักประมาณ เอ่อเดือนหน้าเดือนพฤศจิกาค่ะ เกี่ยวข้าวเสร็จประมาณ ประมาณเอ่อวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนค่ะ ประมาณนั้นเราจะมาสูบปลาบ่อนี้นะคะ ถ้ามาเร็วกว่านั้นหรือยังไงเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันเอาคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะเพื่อนๆ <laughs> นานพอสมควร เดี๋ยวเราจะได้มาอัปเดตว่าเรามาทำบ่อนี้เป็นยังไงบ้างเนาะคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะที่รับชมนะคะ